สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้องนกยูงจะมาตัดผมกันนะ นี่น้องนกยูงเตรียมอุปกรณ์ เอามากินโดสุอันนี้ไง แต่ว่าอันนี้ เอาไว้ ตัดผมนะ อันนี้เอาไว้หวีหวีตอนที่ว่าผมมันยุ่ง อ่า อ่า อันนี้คือยางยาง ยางอะทำให้ ผูกผมได้แต่ว่าเราผูกผมมันเป็นอยู่ไม่ผูกผมเป็นอยู่ วันนี้เราจะเตรียมกรรไกรเอามาตัดโตสุ อันนี้เอาไว้ตัด เออผม ไม่หวีก่อนนะ อันนี้กล้วยปลาถุง แฮะ แม่ แม่ วันนี้คุณครูมาหรือเปล่าอ่ะ ขอตัวสุหน่อย เฮ้ยอีตาเด้อีตาเด้ ครับเอาผมมาดูหน่อยครับ อุ้ย โอ้น่าสงสารนะอุ้ย นี่นะครับได้ผมมาแล้วนะครับ ทุกคนได้ผมมาแล้ว เฮ้ยน่าสวยอ่ะ น่าสวย เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เห็นหน้าหน่อย นี่น่าสวย ผมสวยผมสวยสวย นะผมสวยสวยสวย สวย ผมสวยสวย มีคนมาไหม มีรถมาส่งของหรือเปล่าวะ
แม่ไม่รู้เงี้ย
เนี่ยตายมาแล้วปุ๊บ งาไม่ยากขึ้นมาแล้วนู่นไง ทำอะไรอ่ะ กา อ่ะ
อย่าตัดตั้งนาน
อันนี้เราเฝ้าดู
อยู่อันนะตัด
ดูอยู่
อัดจุกเลยอะ
เนี่ย จะสวยสวยเอาไปกินได้
ไว้เอ็ดไลน์นี้ไม่ได้
หืม
ตัวทับยาไม่ได้
ทำไมอะ
ปึ๊บ หิวเด็กปุ่มจันนิวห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 ิว
อืมยังสวย
หิวเด็กปุ่มจันนิว
<laughs> คิ้วดูน่ากลัว คิ้วดูน่าตลกอะ คิ้วดูน่าตลกเนี่ย
ตาได้แม่ยาย จับนนเนี่ย นนจึงบนตีมันเนี่ย
ฮะ
นนจึงบนตีมัน
หมุนสิ บายบาย